อันนี้จะพามาดูที่ของอาบ้านที่เป็นสวนมะพร้าวเจ็ดไร่นะครับ ก็ที่มีทั้งบ้านแล้วก็สวนมะพร้าวประมาณ สามร้อยห้าสิบ ต้นตรงรางสายบัวเนาะเลยเจ็ดริ้วนะครับ เลยวัดเจ็ดริ้วมานิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูแบบภาพจากทาง Google Map แล้วกันนะครับ อันนี้จริงๆมันเป็นเขาเรียกว่าตรงทางของรางสายบัวครับ จากแยกเข้ามาเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยเมตร นี่อ่ะเดี๋ยวเปิดตัว Street View ไว้เห็นด้านหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดที่เขาถมแล้วนะ แต่ตอนนี้ต้นไม้มันขึ้นนะ เดี๋ยวถ้าเกิดเคลียร์เรียบร้อยมันก็จะเป็นที่ที่โล่งสวยเลย เดี๋ยวภาพประกอบอีกทีนะครับ ด้านหน้าของด้านหน้าของที่เนี่ยก็คือถนนเป็นแบบนี้เลยครับ ถนนดีเลยว่าง่ายๆ ตรงข้ามเป็นสวนนะครับอ่าแล้วตรงเนี้ยคือตัวบ้านนะครับ บ้านเป็นสองชั้นนะ อันนี้เป็นเขาทำน้ำตาลเก่านะครับ แล้วก็มีสวนมะพร้าวด้านหลังเนาะ จะจะใช้บ้านหรือไม่ใช้ก็แล้วแต่เลยครับ แต่มีบ้านเนี้ยที่ มีอยู่ เดี๋ยวดูภาพภายในบ้านอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้านี้ก่อน หน้ากว้างครับผมเนี่ยหน้ากว้างดูตามดูตามแผนภาพด้านล่างเลยนะครับ ที่ที่เป็น Google Map เนาะอ่าแล้วเนี่ยคือทางด้านข้างครับ ด้านข้างที่นะครับ ที่จะเข้าไปเอามะพร้าวขึ้นนะครับ เป็นที่ขึ้นมะพร้าวเข้าไปประมาณร้อยเมตร มีจุดขึ้นมะพร้าวอยู่ ตรงนี้วิ่งเข้าไปข้างในเนี่ยเป็นที่ของอ่าคุณอ่าเป็นที่ของพี่ของเจ้าของที่นะครับ ก็คือเป็นญาติกันเลยปกตินะครับ ใช้ทางร่วมกันอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถจะ ทำงานได้เลยนะครับ อันนี้ก็ด้านหน้าเนาะดูจากภาพนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นสวนมะพร้าวเขียวเลยนะครับ สวยครับตรงนี้เพราะว่าเดินทางง่ายด้วย ทางก็ ดีอะนะครับ จากแยกหลักเข้ามาถนนเส้นเจ็ดริ้วเข้ามาก็แค่สี่ร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวลองดูการเดินทางนะครับ อันนี้เปรียบเทียบจากตรงวัดเจ็ดริ้วเนาะ วัดเจ็ดริ้วเนี่ยเดี๋ยวปิดปิด Street View ก่อนจะได้เห็นชัดๆ วัดเจ็ดริ้วนี่ อยู่ห่าง หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเองครับ ประมาณโลครึ่งครับ อันนี้เราไปปักในบ้านในวัดเนาะประมาณโลครึ่งนะครับ แยกตรงรางสายบัวเข้ามาเลี้ยวขวาก็สี่ร้อยเมตร ประมาณนั้นครับ ก็จะถึงบ้านอยู่ขวามือนะ ที่อยู่ขวามืออ่ะเราลองเปรียบเทียบกับทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วด้วยนะครับโรงโรงพยาบาลบ้านแพ้วหลักนะ ตรงตรงตรงตำบลบ้านแพ้วเลยนะครับ อ่าตรงตัวตลาดเลย ก็มันจะไปประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ เมื่อกี้ก็แยกกระโจมเนาะถ้าใครเคยวิ่งเส้นนี้ก็จะผ่านวัดกระโจมทองนะครับ แล้วก็จะมาถึงวัดเจ็ดริ้ว แล้วก็จะถึงแยกรางสายบัวที่เมื่อกี้ตอนต้นคลิปทำให้ดูนะครับ เลี้ยวขวาเข้ามาก็จะถึงที่ตรงนี้ครับ